ราชคฤห์นี่ก็เป็นเมืองหลวงของแคว้นมคธนะ ซึ่งเป็นยุคสมัยที่พระเจ้าอชาตศัตรู ได้เป็นกษัตริย์ผู้ครองเมือง นะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่พระราชาพระเจ้าพิมพิสารสวรรคตไปแล้วนะ ในช่วงที่พระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ย <coughs> ไปเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ชีวกรรมพระวันป่ามะม่วงของพ่อหมอชีวกโกมารภัจ ซึ่งก็ ใน วันขึ้น15ค่ำเดือน12นะก็วันลอยกระทงบ้านเราก็ทราบกันดีว่าเป็นช่วงวันลอยกระทงพอดีเนาะ ซึ่งในตอนนั้นก็มีพระที่อยู่กับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประมาณ 1,250 รูป ล้วนแต่เป็นพระอรหันต์นั่งแวดล้อม องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ ปรารภเหตุแห่งการไปเข้าเฝ้า ขององค์สมเด็จ ไปการที่พระเจ้าชาติศัตรูไปเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ก็ เป็นเพราะว่าพระองค์ได้ปลงพระชนพระราชบิดา ภาษาบ้านเราเขาเรียกว่าฆ่าพ่อนะ เขาเรียกว่าเป็นอนันตริยกรรมฆ่าพ่อไปแล้วลูกก็ออกมาพอดี ชื่อว่าอุทัยภัทรเนี่ยพระเจ้าอุทัยภัทรเป็นลูกของพระเจ้าชาติศัตรูออกมาพอดีแล้วก็หัวรำลึกนึกถึงความรักของพ่อ พอจะไปหาพ่อพ่อก็ สวรรคตไปแล้วนะเพราะว่าตัวเองสั่งให้ เฉือนฝ่าพระบาทแล้วเอาเกลือทาเนาะถือว่าเป็นการลงโทษที่โหดมากเลย ด้วยหลังจากนั้นแล้วนี่ กรรมของพระองค์ก็ถูกเปิดเผยนะ ทั้งในเรื่องฆ่าพ่อก็ดีทั้งในเรื่องการคบคิดกับพระเทวทัตในการปล่อยช้างไปเหยียบ พระพุทธเจ้านะในเมืองหลวงก็ดีหลายๆอย่างที่ รวมทั้งพระเทวทัตจ้างนายขมังธนูไปยิงพระพุทธเจ้าก็ดีหลายๆอย่างมารวมกันจึงเป็นเหตุให้ บรรดาชาวบ้านชาวเมือง ราชคฤห์นี่ เขาเรียกว่าไม่เคารพพระราชานะ ไม่เคารพพระราชาว่าพระราชาไปเข้ากับคนไม่ดี ขออภัย แล้วก็ทำให้พระองค์เนี่ยกินไม่ได้นอนไม่หลับได้หลายเรื่องมันประดังเข้ามา ก็เลยปรารภในการที่จะไปเฝ้าสมณชีพราหมณ์ ซึ่งตอนนั้นก็มีครูทั้งหก ไม่ว่าจะเป็นครูปุรณกัสสปะก็ดีมัคคลิโกสารอชิตเกกพล นิโครนาถบุตรก็ดี ก็ล้วนแต่เรียกตัวเองว่าเป็นพระอรหันต์นะ ในวันนั้นเป็นวันพระจันทร์เต็มดวง พระองค์ก็ได้อยู่บนยอดปราสาทกับบรรดาข้าราชบริพารนะก็อยากจะไป หาไปเฝ้าไปถามสมณชีพราหมณ์ว่าใครสามารถที่จะให้พระองค์คลายวิตกกังวลได้บ้างนะ เรื่องก็เป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ใจความสำคัญนะก็ในตอนต้น นั้นพระองค์ก็ได้ถามเสนาอำมาตย์ทั้งหลาย เสนาอำมาตย์ทั้งหลายที่นับถือเจ้าลัทธิ ต่างๆก็แนะนำครูของตนเองว่าเอ้เนี่ย ครูของผมนี่นะครูปุรณกัสสปะเนี่ยเป็น อาจารย์ใหญ่บวชมานานนะเป็น ผู้มีลูกศิษย์ลูกหามากมายอะไรประมาณนี้ <laughs> แต่ พระเจ้าชาติศัตรูก็ทรงนิ่งนะ ไม่ว่ากี่คนกี่คนจะแนะนำครูทั้งหมดพระองค์ก็นิ่งแต่พอเห็น หมอชีวกกุมารภัทรนิ่งพระองค์ก็เลยถามว่าแน่สหายหมอชีวกทำไมท่านไม่พูดบ้างนะ หมอชีวกก็เลย ได้กล่าวถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าก็มีอิติปิโสภควาก็คุณของพระพุทธเจ้า มีประการต่างๆที่พวกเราสวดมาคุณโยมนะ แล้วทีนี้พระราชาก็เลยบอกให้พระหมอ ชีวกกุมารภัทรนี่ให้ตัดเตรียมช้าง500เชือก เป็นช้างพังนะก็คือช้างตัวเมีย พระองค์พร้อมกับพระราชบริพารก็ จะได้เสด็จพระราชดำเนินไป เข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ชีวกัมพวันเรื่องมันก็เริ่มต้นก็เป็นประมาณนี้พอไปใกล้ถึง ชีวกัมพวันแล้วเนี่ยพระองค์ก็เกิดความกลัวขึ้นมาเพราะว่าในป่า ของพ่อหมอชีวกป่าม่วงพ่อหมอชีวกนั้นเงียบกริบเลยเห็นแต่คนกลุ่มหนึ่ง นะ นั่งหัวโล้น กันหมดนะแล้วก็แสงพระจันทร์ได้มากระทบก็กลัวเกิดขึ้นมาว่า เกรงว่าหมอชีวกจะลวงพระองค์มาฆ่าก็หมอชีวกกุมารภัทรก็เลยปลอบใจว่าพระองค์ไม่ต้องกลัวหรอก เสร็จแล้วก็ได้เข้าไปหาพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ได้สนทนาธรรมกับพระผู้มีพระภาคเจ้า พอสนทนาธรรมให้เป็นที่ รื่นเริงบันเทิงใจเสร็จแล้วนี่ ก็เริ่ม ในเนื้อหาสาระที่พระองค์มานะ พระเจ้าชาติศัตรูก็ทรงเล่าว่าพระองค์เสด็จเข้าไปหาครูเจ้าลัทธิทั้ง6คนก็คือครูปุรณกัสสปะ มัคคณิโคสารอชิตาเกกพลครูปกุฏกัจจายนะครูนิพนธ์นาฏบุตร ครูสัญชัยวิรัตบุตรได้ถามปัญหา เรื่องอานิสงส์ของการบวชเข้ามาหรือว่าสามัญญผลผลนะครูทั้งหมด อธิบายลัทธิของตนให้ทราบ จึงเป็นเหตุให้พระสูตรนี้มีความรู้เกี่ยวกับลัทธิภายนอกพระพุทธศาสนา ทั้ง6พอสมควรแม้เจ้าลัทธิเหล่านั้นจะไม่ตอบปัญหาของพระเจ้าอชาตศัตรูก็เหมือนกัน <coughs> ก็ลัทธิครูทั้ง6เนี่ยเขาสอนอะไรยังไงนะคุณโยมนะ อย่างเช่นลัทธิครูปุรณกัสสปะที่ก็จัดอยู่ในประเภทอกริยวาทะ เห็นว่า การกระทำไม่เป็นอันทำคือการกระทำไม่มีผลคือทำบุญไม่ได้บุญทำบาปไม่ได้บาปนะ พ่อแม่จะดียังไงก็ไม่มีบุญไม่มีคุณครูบาอาจารย์จะดียังไงก็ไม่มีบุญไม่มีคุณแกก็จะสอนไปในลักษณะนี้ ส่วนลัทธิของครูมัคคลิโกสารก็จะอยู่ในประเภทนัตถิกาวาทะเห็นว่าไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยความบริสุทธิ์ความเศร้าหมองไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยมันเกิดขึ้นเองนะการเวียนว่ายตายเกิดจนถึงที่สุดแล้วก็เรียกว่าสังสารสุทธินะก็คือมันจะบริสุทธิ์ของมันเอง ลัทธิของครูอาชิตเกกัมพลเนี่ยก็จะอยู่ในประเภทอุเฉทวาทะแปลว่าขาดศูนย์นะยันที่บูชาแล้วไม่มีผล ตายไปแล้วก็ไม่เกิดอีกอะไรประมาณนี้เนาะ ส่วนลัทธิของครูปกุฏฐกัจจายนะนี่ก็จะอยู่ในประเภทนัตถิกาวาทะก็คือ เหมือนกับประเภทของครูปุรณกัสสปะเนี่ยก็คือ วาทะว่าทำอะไรก็ไม่เป็นผลเนาะ ลัทธิของครูนิครนนาถบุตรนี่ก็จะอยู่ในประเภทอัตตกิลมัฏฐานุโยคคือการทรมานตนเพื่อเผากิเลสจัดอยู่ในเพศสัสตวาทะคือเห็นว่าชีวะเที่ยงเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเที่ยง ก็นิครน ลัทธิของครูนิครนนี่ก็ยังมาถึงปัจจุบันนี้นะคุณโยมนะไปที่ราชคฤห์ ก็ยังมีนิกายของ ครูนิครนที่พวกเราเข้าใจว่าเชนนะคุณโยมนะยังมีนิกายเสวกัมพรที่คำพรอยู่ในประเทศอินเดียอยู่ แล้วก็ลัทธิของครูสัญชัยเวรัตบุตรประเภทนี้ก็จะอยู่ในอมราวิเขปวาทะคือมีวาจา หลบเลี่ยงไปมาอันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่ท่านว่าไม่ใช่ฉันก็จะว่าไม่ใช่ก็ไม่ใช่ อันนี้ก็ประมาณ วาจาซัดสายไปมา แล้วหลังจากนั้นพระเจ้าชาติศัตรูก็เห็นประจักษ์ว่าการถามซักถามครูทั้งหมดนั้นก็ไม่ได้เรื่องนะเหมือนกับถามเรื่องมะม่วงแต่ไปตอบขนุนสมะลอ ถามเรื่องขนุนสมะลอก็ไปตอบในเรื่องมะม่วงอะไรประมาณนี้แล้วพระเจ้าชาติศัตรูเนี่ยก็ ทรงถามว่าการเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนานี้มีผลอย่างไร พระเจ้าชาติศัตรูก็ทรงซักถามพระผู้มีพระภาคเจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ตอบนะ ตรัสถามว่า <coughs> ถ้าคนเคยเป็นทาสหรือกรรมกร ของพระเจ้าชาติศัตรู ออกบวชแล้วประพฤติดีงามพระเจ้าชาติศัตรูจะร้องเรียกให้พระรูปนั้นสึกออกไปรับใช้เป็นทาสกรรมกรอีกต่อไปหรือไม่ พระราชาก็ตอบว่าไม่ทรงเรียกร้องให้สึกแต่กลับจะแสดงความเคารพทรงถวายปัจจัย ทำความคุ้มครองภัยให้พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงสรุปว่านี่แหละเป็นผลของการบวชที่เห็นได้ประจักษ์ในปัจจุบัน อันต่อมา ถามในเรื่องว่า คนที่เคยทำนาของพระเจ้าชาติศัตรูเนี่ยถ้าออกบวชแล้วประพฤติตนดีงาม พระเจ้าชาติศัตรูจะเรียกร้องให้เขาไปทำนาอย่างเดิมหรือไม่ ทรงตอบว่าไม่เนาะแต่ พระองค์บอกว่าจะทรงแสดงความเคารพทรงถวายปัจจัยสี่และทำความคุ้มครองป้องกันภัยให้ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่านี่แหละเป็น อานิสงส์แห่งการบวชที่เห็นประจักษ์ในปัจจุบัน ที่สำคัญกว่าข้อก่อน แล้วข้อต่อมาก็คือ เมื่อคฤหบดีหรือบุตรคฤหบดีฟังธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วเกิดความเลื่อมใส ออกบวชประพฤติพรหมจรรย์สมบูรณ์ด้วยจุลศีลมัชฌิมศีลมหาศีล สำรวมอินทรีย์คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ในเรื่อง จุลศีลมัชฌิมศีลมหาศีลแล้วก็สวดในเรื่องของพรหมชาลสูตรนะคุณโยมนะก็คือเนื้อหามันก็จะเอาของพระสูตรก่อนมาใส่เข้าในสามัญญพระสูตรเหมือนกัน คือพระภิกษุรูปนั้น ไม่มีบาปอกุศลเข้ามาท่วมทับใจมีสติสัมปชัญญะมีความสันโดษยินดีในปัจจัยสี่ตามมีตามได้ออกป่าหาความสงัดบำเพ็ญสมาธิละกิเลสที่เรียกว่านิวรณ์ห้าได้ จึงบรรลุฌานที่หนึ่งปฐมฌาน ก็เป็นผลแห่งการบวชที่เห็นประจักษ์ในปัจจุบันทั้งดีกว่าและสำคัญกว่าผลข้ออื่นๆแล้วพระองค์ก็ไล่นะว่า ได้ฌานที่สองได้ฌานที่สามได้ฌานที่สี่ แล้วก็ได้มโนมยิทธินะ ได้มโนมยิทธิแล้วก็ได้อิทธิวิทยานญาณคือการแสดงฤทธิ์ได้นะ ได้ทิพ ได้ทิพโสตธาตุญาณก็คือญาณคือหูทิพย์ ได้เจโตปริยญาณ รู้จักกำหนดรู้จิตของผู้อื่นได้นะ แล้วก็ได้ปุเพนิวาสานุสติญาณญาณคือระลึกชาติได้นะ ได้ทิพจักขุญาณญาณคือตาทิพย์นะ แล้วก็ได้อาสวัคยญาณญาณคือการทำลายอาสวะให้หมดไปคือเป็นพระอรหันต์นั่นเอง แล้วก็จะพระองค์ก็จะไล่ตั้งแต่เบื้องต้นไปถึงท่ามกลางแล้วก็ไปถึงเบื้องปลายอย่างนี้ข้อสังเกตนะพระสูตรนี้พิสูจน์ให้เห็นชัดว่าการบวชเป็นพระภิกษุในพระศาสนาเนี่ยมีผลประจักษ์แห่งการบวชออกเป็น3กลุ่มกลุ่มที่1คือ สามารถเปลี่ยนสถานะของผู้บวชซึ่งเป็นฐานะ เดิมอาจจะเป็นทาสเป็นกรรมกรเป็นชาวนาหรือว่าเป็นวรรณะ ใดวรรณะหนึ่งให้มีสภาพสูงขึ้น แม้แต่พระเจ้าแผ่นดินก็ยังมีความเคารพนับถือกลุ่มที่สอง ก็คือสามารถยกระดับจิตของผู้บวชให้สูงขึ้น ได้ฌานสี่ กลุ่มที่3เนี่ย ได้สามารถพัฒนาจิตให้ได้ถึงวิชา8ก็คือได้ จนถึงขั้นที่สูงสุดก็คือได้อาสวัคยญาณนั่นเองนะ เมื่อเปรียบเทียบกับลัทธิของครูทั้ง6พระเจ้าชาติศัตรูก็ตรัส ที่พระเจ้าชาติศัตรูตรัสเล่าไว้ในตอนต้นก็เห็นว่าแตกต่างกันมาก ข้อนี้เองที่ทำให้พระเจ้าชาติศัตรูทรงเลื่อมใสทันทีเพราะทรงเห็นผลประจักษ์หากพระองค์ไม่ทรงทำปิตุฆาตคือฆ่าบิดาเสียก่อนพระองค์ก็จะต้องสำเร็จเป็นพระโสดาบันทันทีเมื่อฟังพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าเสร็จแล้ว แต่ถึงกระนั้นพระองค์ก็ทรงได้รับประโยชน์จากพระธรรมเทศนาการนี้เป็นอย่างมาก กล่าวคือก่อนหน้านี้เมื่อพระราชบิดาสิ้นพระชนม์แล้วพระองค์บรรทมไม่หลับเลย ทั้งกลางวันและกลางคืนแต่หลังจากได้เฝ้าพระผู้มีพระภาคได้ฟังสามัญญพระสูตรนี้แล้วก็บรรทมหลับสนิทนะพระองค์ทรงปฏิบัติกิจของ พระองค์เองเป็นพุทธมามกะไว้มากเช่นบำรุงพระสงฆ์ทนุบำรุงและส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ทรงเป็นศาสนูปถัมภกในการสังคายนาพระธรรมวินัยครั้งแรกในหลังพุทธกาลได้3 เดือน อันนี้ก็ได้กล่าวไว้ในคัมภีร์สุมังคลวิลาสินีว่าในอนาคตพระเจ้าชาติศัตรูจะได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าพระนามว่าชีวิตวิเศษนะอันนี้ก็ เป็นเรื่องของสามัญญพระสูตรโดยย่อที่นำมาให้ญาติโยมได้ฟังเนาะเพราะว่าพระเจ้าชาติศัตรูนี่ก็ได้ครองราชย์ ตอนเขาเรียกว่าก่อน8 ปีก่อนที่พระพุทธเจ้าปรินิพพาน <coughs> ในช่วงหลังๆเนี่ยก็พระพุทธเจ้าก็ส่วนมากก็จะไปอยู่ที่ เมืองสาวัตถีที่ส่วนมากนะคุณโยมนะ เพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องนี้ก็จึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยว่า เราได้มาศึกษา การที่พวกเราได้มาศึกษาเนี่ยก็เป็นการทำรงทรงไว้ซึ่งคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตราบใดที่ยังมีการสวดการท่องการสาธยายอยู่ขึ้นชื่อว่าอายุพระศาสนาก็จะยั่งยืนยาวนานไปอีกนานถ้าหากว่าเราไม่มาทำตรงนี้ พระศาสนาก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคุณโยมเนาะ พวกเราเนี่ยก็ถือได้ว่าทำบุญอันยิ่งใหญ่คุณโยม การมาสาธยายธรรมภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ตรงที่พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ได้มาตรัสรู้ที่ตรงนี้นะ ก็ถือได้ว่าเป็นบุญเป็นกุศลของพวกเรานะ เพราะว่าเราเนี่ยก็ได้มารักษาพระธรรมคำสอนทำหน้าที่ของกุลบุตรกุลธิดาผู้ที่เข้าบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านเนาะ อนุโมทนาบุญที่ได้มาสาธยายธรรมร่วมกัน มาหลายชาติเลยทีเดียวสำหรับการแปลเป็นภาคภาษาไทยก็ขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้แลเจริญพร
สาธุสาธุสา
อันนี้ม่วนครูบาอาจารย์
My homage to the three Triple Gems and respected to Venerable Mahasangha, Bhikkhu and Bhikkhuni Sangha, lay people, ladies and gentlemen.
Chúng con thành tâm đảnh lễ Tam Bảo, kính thưa quý thể toàn thể đại chúng.
We continue from this morning. The sutta is very long. It covers many pages.
Chúng ta sẽ tiếp tục từ buổi sáng, bởi vì kinh này rất là dài và được nói qua rất là nhiều trang.
Actually, I mentioned already this morning, but I will tell you again about the sutta.
Tuy sáng nay đã nói rồi nhưng mà sư xin nhắc lại vài điều.
The sutta is cover many, many topics, especially about the first one is about morality. It's about Chula Sila, Majjhima Sila, and Mahasila.
Kinh này nói được rất là nhiều đề tài, nhưng mà trước tiên là nói về morality, về đức hạnh qua sự giữ gìn giới.
And after the Buddha mentioned about the Sila, he continued explain about the state of meditation.
Và sau khi Đức Phật nói về giới thì Ngài cũng đề cập về những cái trạng thái của thiền tập.
He mentioned that how perfect or how important it is to become a homeless life, to come into the homeless life.
Và Đức Thế Tôn cũng đề cập về cái sự quan trọng khi mình trở thành một người, tức là một người tu mà không có nhà.
In Pali we call Brahmacharya, or as a Buddhist, as the ordained monks or nuns.
Và trong tiếng Pali thì cái danh từ đó là Brahmacharya, một bậc tu hành mà không có nhà.
The Buddha explains from the very beginning of how the state of becoming the first jhana, the second, and the third, and the fourth. It is about Vitakka, Vichara, Piti, Sukha, and etc. It is at first he mentioned about Nivarana, how the mind experienced Nivarana or hindrances. In English we call hindrances. Yeah, something that stops us from the beginning before we attain the first.
Và Đức Phật cũng nhắc đến bốn cái tầng thiền, và đầu tiên là những cái mà cản trở trên cái bước trình để mà mình chứng được những cái quả thiền.
And after he explained the phenomena of the meditation or the experience of meditation from the first, the second, the third, and then he continued explain about how the monk attained the higher level of spiritual development, like how to say, we call in Pali Abhinya, Abhinya in Pali. It is the supernatural knowledge.
Và sau khi Đức Phật chia sẻ những cái quá trình của từng trạng thái của từng lớp định thì Ngài cũng đi sâu hơn làm sao một vị hành giả có thể đạt tới cái level mà mình có thể có được giống như thần thông.
Jnana and jhana, something like this.
Dạ, gọi là jhana, jhana.
Jnana and jhana. In Pali we call jnana, in English we call knowledge. Jhana in Pali and in English we call absorption. It is the state of meditation practice.
Rồi Pali thì là jhana,
Jnana,
và
knowledge,
tiếng Anh á, là knowledge, là một loại kiến thức.
and jhana is absorption in English.
Và tiếng Anh là jhana absorption, là mình tiếp thu á.
And then he experienced how amazing it is when we attain such kind of meditative state. If those who practice and attain the higher level, he can recall or realize his previous life from one birth to two birth, I mean existence, previous existence, third, three births, or many thousands, thousand, thousand existence in previous life.
Dạ.
Okay.
Và Đức Phật cũng chỉ dạy rằng khi mà một vị hành giả đạt được tới một cái mức thiền định thì vị đó có thể thấy được quá khứ của không những một kiếp, hai kiếp, ba kiếp mà có thể hàng ngàn kiếp quá khứ của mình.
And not only that, the Buddha also explained every state of meditative experience, like when the mind is peaceful, we realize the mind is peaceful. When the mind is not peaceful, we realize the mind is not peaceful. That is, step of attaining any meditative state of mind.
Và Đức Phật cũng chỉ dẫn từng trạng thái của thiền. Trong đó ví dụ khi mà tâm của mình được tĩnh lặng thì mình ý thức tâm đang tĩnh lặng. Khi tâm không được tĩnh lặng thì mình cũng ý thức tâm không đang tĩnh lặng.
And I would like to explain according to the Most Venerable Dr. Maha Prabhupada just said that the person of becoming a monk, it can change from a normal person to the noble,
Noble.
from normal to noble person, from Slave to be a noble person, from ordinary one to be an arahant, from the earth to the stars. <laughs> Just to compare.
Và Ajahn xin tiếp theo lời giảng của vị trưởng lão trước đây, tức là khi mà mình một hành giả thực tập rất là tốt, có một cái thành quả rất là tốt, thì họ có thể từ một người bình thường trở thành một người rất là cao thượng, từ một người slave là người mấy người mà phải làm nô lệ á, một người nô lệ cũng có thể thực tập và trở thành một người rất là cao thượng, từ một người ở dưới đất mà có thể vượt lên trên cõi trời.
Anyone from any families, any caste system, when they enter into the Sangha community or ordain, they are equal to the Dhamma and Vinaya.
Và cái điều này Đức Thế Tôn chia sẻ rất là rõ là khi bất cứ một ai có duyên được gia nhập vào tăng đoàn của Đức Thế Tôn thì dù vị đó đến từ một gia đình, một chủng tộc, một cái hoàn cảnh nào ở trong xã hội, thì khi đã vào tăng đoàn rồi thì tất cả đều được bình đẳng như nhau.
And the Dhamma of the Lord Buddha, the Buddha's teachings, is not stricted for someone, but it's open for all.
Và đặc biệt giáo pháp của Đức Thế Tôn là không phải dành riêng cho một ai, mà nó được mở rộng, bao dung cho tất cả.
Everyone has the right to attain Arahant, depending on their practice.
Và bất cứ mỗi ai cũng đều có quyền để thực tập và đạt được quả A-la-hán.
The Dhamma of the Lord Buddha is perfectly taught by him.
Và giáo pháp của Đức Phật đã được trao truyền, được giảng dạy một cách rất là trọn vẹn và đầy đủ.
We can refer to another teaching of the Lord Buddha, especially Mahaparinibbana Sutta. He said that the Dhamma and Vinaya will be our master when the Buddha has gone. The same in this sutta, if we compare the Dhamma and Vinaya that taught by him still be our master, and then everyone can achieve, everyone can attain any